อีกหนึ่งเรื่องครับเกิดเหตุขึ้นในวัดเช่นกันเอามาเตือนภัยครับโดยเฉพาะช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วครับอย่าดื่มเลยดีกว่าไม่งั้นอาจจะกลายเป็นเหมือนกับผู้ชายคนนี้ครับสุดท้ายดับคาวัดนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ สิบเจ็ด เมษายนครับตำรวจสภ.บางคนทีสมุทรสงครามครับได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตนอนเสียชีวิตในห้องน้ำครับที่วัดบางคนทีในก็ไปตรวจสอบกันก็มีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสัพพราเชนสมุทรสงครามนะครับที่เกิดเหตุพบตัวนายรังสรรค์อายุ สี่สิบแปด ปีเป็นชาวนครราชสีมาถามคนรอบตัวครับก็บอกว่าอ๋อคุณรังสรรค์เนี่ยเหรอเป็นคนไร้บ้านมาขอวัดอาศัยอยู่ก็มาอยู่หลายวันแล้วแหละแต่คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าดื่มเหล้าครับอ่ะไปดูกันหน่อยครับที่กระท่อมที่พักของผู้ตายที่มาขอวัดอาศัยอยู่เนี่ยพบเหล้าขาวบรรจุในขวดน้ำพลาสติกวางอยู่สองขวดด้วยกันก่อนหน้านี้ครับตัวในรังสรรค์เนี่ยมาขออาศัยอยู่ที่วัดแล้วก็ก่อนจะเกิดเหตุเสียชีวิตเนี่ยได้มีโอกาสไปพบเจ้าอาวาส แล้วไปบอกกับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับผมรู้สึกไม่สบายครับหลวงพ่อก็อ้าวเป็นอะไรล่ะจะไปหาหมอเหรอให้ไปสองร้อยบาทก็กะว่าให้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแต่ปรากฏว่ามีคนพบเห็นครับว่าตัวคุณรังสรรค์เนี่ยเดินไปหาหมอที่สถานีอนามัยไม่ไกลจากวัดเบื้องต้นก็เห็นบอกว่าน่าจะไปเพราะว่าไม่เสียค่ายงค่ายาแล้วเก็บเงินสองร้อยบาทที่หลวงพ่อให้ไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มแทน
อ๋อ
สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าวูบเสียชีวิตในห้องน้ำในวัดนี่แหละฮะ
ริมคลองเนี่ย อ๋อนอนที่ศาลา นอนที่ศาลาศาลาริมคลองจะมีซุ้มอยู่ เขาเข้ามาขออาศัยพื้นที่วัด
อ่ะทีนี้ไปคุยกับชาวบ้านที่มาออกกำลังกายแล้วก็ไปเจอนะคะคุณภูริเดชหรือคุณโอ๊ตเนี่ยแหละบอกว่าเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วมาเจอคุณรังสรรค์แกนอนอยู่ที่พื้นห้องน้ำเพื่อนก็เลยวิ่งมาบอกเขาก็เลยไปบอกผู้ใหญ่บ้านว่ามีคนนอนอยู่ในห้องน้ำให้มาช่วยกันวัดชีพจรหน่อยแต่ตอนวัดเนี่ยปรากฏว่าไม่เจอชีพจรแล้วก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจค่ะ
เพื่อนผมเดินมาเข้าห้องน้ำไงประตูมันล็อกไม่ได้มันเปิดปุ๊บเปิดเจอคนนอน มันมาเรียกผมปุ๊บว่าเฮ้ยไอโอ๊ต มีคนนอนในห้องน้ำไม่รู้ว่าเป็นไรผมเลยมาปุ๊บ ผมมาเจอปุ๊บผมเลยเลยเลยไปบอกผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่มีคนนอนห้องน้ำมาตรวจหน่อยว่าเป็นไรหรือเปล่าแต่ผู้ใหญ่บอกว่าตรวจชีพจรว่าไม่เต้นแล้วเลยโทรหา พวกพี่อ่ะ ครับครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะแต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเดี๋ยวรอผลการชันสูตรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ